หก วิธีดูแลสมอง ป้องกันความจำเสื่อม สมองเป็นอวัยวะที่สำคัญในร่างกายคนเราใช้ในการควบคุมส่วนต่างๆของร่างกาย การตัดสินใจ รวมถึงการทรงตัวต่างๆ ยิ่งสำคัญ ก็ยิ่งต้องใส่ใจดูแล ก่อนที่จะสายเกินไป เรามีวิธีในการดูแลสมอง ป้องกันความจำเสื่อม มาฝากกัน หก ข้อ ดังนี้ครับ หนึ่ง หมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ ควบคู่ไปกับการออกกำลังสมอง เช่น เล่นเกมลับสมองฝึกความจำ ฝึกคำนวณตัวเลข รวมถึงการเล่นดนตรีประเภทต่างๆ ก็ช่วยได้ สอง ออกกำลังกาย มีประโยชน์เรื่องการคลายเครียด และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือด โดยการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ หรือการบำรุงหัวใจ เพียงวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที อย่างน้อย สี่ วันต่อสัปดาห์ สาม รับประทานอาหารบำรุงสมอง โดยเฉพาะอาหารที่อุดมด้วยธาตุเหล็ก วิตามิน บี สิบสอง เอ ซี อี และซีลีเนียม รวมถึงผลิตภัณฑ์จากใบแปะก๊วย สี่ การเข้าสังคม เราไม่ได้พูดถึงงานสังคมหรูหราฟุ่มเฟือยใดๆ แต่สิ่งที่กำลังกล่าวถึง คือ การพบปะผู้คน พูดคุย โต้ตอบบทสนทนาอย่างสม่ำเสมอ ไม่เก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว สามารถช่วยยืดอายุสมองได้ ห้า หมั่นตรวจสอบความดันโลหิตอยู่เสมอ เพราะส่งผลกระทบถึงสมองโดยตรง และให้ลดละเลิกกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งผลต่อความดันโลหิตได้ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ และการใช้สารเสพติด หก นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ควรเข้านอนเกิน สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม และควรนอนให้ได้อย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน ในสถานที่เงียบสงบ เพื่อให้การนอนมีคุณภาพมากที่สุด ง่ายๆแค่นี้ มาดูแลสมองกันครับ